เนาะ วันนี้ วันที่ห่างของมันเนี่ยนะ
ในวันที่19ครับ
วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมงคลอย่างยิ่ง วันที่19เดือนกันยายน เราท่านทั้งหลาย ได้มาสมาคมกันได้มาพบเห็นกัน เราพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ได้มาเข้าพรรษาจำพรรษาอยู่ที่ประเทศภูฏาน ที่ภูเขายอดภูเขาจุมูฮารี เป็นภูเขาน้ำแข็ง สูงที่สุด ในประเทศภูฏาน ลำดับที่18ในโลกนี้ ต่ำกว่าภูเขาหิมาลัยนิดหนึ่ง ต่ำกว่าภูเขา เอเวอเรสต์อยู่ที่ประเทศเนปาลอันนั้นเป็น หลังคาโลกลำดับที่หนึ่ง อาตมาภาพได้มาจากจำพรรษาได้มาแผ่เมตตา ชาวภูฏาน ลูกศิษย์ลูกหาภูฏานที่นี่ไม่ได้มานานแล้ว ประมาณ 5-6 ปี ปีนี้ได้มาเข้าพรรษาที่นี่ดีใจมาก ได้โปรดเมตตา ลูกศิษย์ลูกหา ที่ได้ส่งของมาถวาย แล้วก็ขอน้อมจิตน้อมเกล้าถวายพระพรชัย แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเทศภูฏาน องค์กษัตริย์ จิกมี่ วังซุก และพระราชินีและ พระบรมนุสานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ที่ดูแลรักษาบำเพ็ญบุญ ให้ทานรักษาศีลเมตตาภาวนา สร้างบุญกับเราพระครูบาบุญชุ่ม มาโดยตลอด เป็นระยะเวลายาว 20-30 ปี ฉะนั้น ขอให้ธรรมะแผ่เมตตาให้ท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคน ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ ขอแผ่เมตตาจิตถึงแก่ท่านทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคนไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายไม่ว่าชาวภูฏานไม่ว่าชาวไทย ชาวพม่าชาวเมียนมาชาวไทยใหญ่ ทุกภาษาขอให้มีความสุขความเจริญ ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยาก เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะมีตาดีหูดี จะมี ลักษณะครบถ้วนก็ยาก จะได้มาพบพ่อดีแม่ดี จะได้มาพบพระพุทธศาสนาก็ยากฉะนั้นเราได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว อย่าประมาทในชีวิต เพราะชีวิตไม่แน่นอน ความตายมีแน่นอนแก่เรา เราจะต้องตายในวันหนึ่ง จะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง จงทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งบ้าน ทิ้งช่อง ทิ้งข้าวของสมบัติทั้งหลาย เราจะต้องละทิ้งไว้ในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของสมมติทั้งนั้น เราเกิดมาก็ไม่มีอะไรเกิดมาติดตัวเรามา เราตายไปก็ไม่มีอะไรติดมือเราไปเราเกิดมาก็มือเปล่าตายไปก็มือเปล่า ไม่มีอะไรมีแต่บุญกุศล มีแต่บุญและบาปที่เราได้สร้างไว้เท่านั้นที่จะติดตามเราไป ฉะนั้นพยายามให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม โดยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์ ทำจิตใจให้ใสสะอาด <coughs> ปราศจากมลทิน สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น ยารักษาความโลภ มันให้ทาน ยารักษาความโกรธมันรักษาศีล มีจิตเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ยารักษาความหลงมันเจริญ สมถะ วิปัสสนาพระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีความศรัทธา พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีความเพียร พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีสติ พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีสมาธิ พระนิพพานอยู่ไม่ไกลถ้าใจเรามีปัญญา อันว่าความทุกข์สุขอยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจยึดถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าใจไม่ยึดถือก็เป็นสุขไม่ต้องทุกข์ใจ อะไรอะไรสำคัญอยู่ที่ใจของเรานี่เอ่ย โลภ